สวัสดีค่ะม่วนใจ๋ ชาแนล นะคะ วันนี้วันอาทิตย์วันหยุดนะคะ วันนี้เรามาอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ร้านโชติกาค่ะ ร้านป้าแหวงค่ะ ด้านในค่ะนะคะ ร้านโชติกาก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกน้ำใสนะคะ แล้วก็มีพวกเกาเหลา ป้าแหวงเปิดกี่โมงคะ
8:30ค่ะ
เปิดแล้วปิดกี่โมงจ้า
บ่ายสองครึ่งค่ะ
บ่ายสองเมนูมีอะไรมั่ง
ก็มี น้ำตก ต้มยำ น้ำแดง น้ำใส
อ๋อมีทุกอย่างน้ำตกน้ำแดงน้ำใสแล้วก็มีหมูตุ๋น
ค่ะ ค่ะ ชิ้นสดเปื่อยค่ะ
เนี่ยครบทุกอย่างนี่ดูค่ะ
ค่ะ
อันนี้เรามาแต่เช้าเลย
ค่ะ
มีลูกค้านั่งอยู่อันนี้พี่แหวนทำอะไรลวกอะไร
ลูกหมูสดค่ะ
อันนี้นะคะหมูสดพี่แหวง
ค่ะ
ลวกใหม่ๆเลยนะ ตอนนี้ประมาณ8 โมงกว่าๆ
ค่ะ
พี่แหวงก็จะเปิดร้านแล้วนี่ลูกหมูสด หมูต่างๆเขาจะมี
นี่ถ้ามันส่งกลิ่นได้มันส่งกลิ่นในกล้องแล้วนะ
หนูทำกินให้ หอมมากเลยค่ะ
ค่ะให้กินค่ะ
จะบรรยายให้ฟังนะคะ หอมมากเลยค่ะ แล้วก็วัตถุดิบนี่สดใหม่เลยนะคะ
ค่ะ
นี่พี่แหวง ลูกค้าก็มานั่งกันแล้วนะคะ นี่รายการ มีบะหมี่เส้นมาม่า แล้วก็มีพวกแคบหมูค่ะ นี่เลย วอบแวบวอบแวบ
เรียกพี่นี่มันดูยังไงไม่รู้
พี่
เรียกป้าดิ
ป้าอาดาป้าก็ได้
เส้นอะไรคะ
โอเค
นี่ใส่หมวกเลย
ตามนั้น เอาแต่งตัว แต่งองค์ทรงเครื่องก่อน
ไม่ได้ไม่ได้ มันความเคยชินนะ มันเป็นความเคยชิน
อันนี้ป้าแหววกำลังทำบะหมี่
ค่ะ
อันนี้สั่งทุกอย่างบอกคะ
ไปทุกอย่างค่ะ
ทุกอย่าง ชามเท่าไหร่คะป้าแหวว 30 บาท
30 บาทค่ะ
และพิเศษ
พิเศษ40
40นะคะ ธรรมดา30นะคะ พิเศษ 40จ้ะ
ค่ะ อันนี้ไม่งอก
อันนี้ไม่งอกลูกค้าสั่งไม่งอกนะคะ
ว่าไงคะ
เห็นไหม
ยังไม่ว่างหยิบอะหนู มันมีนะ แต่ยังไม่ว่างหยิบ
อันนี้น้ำตก ได้กลิ่น
หอม
หอม น้ำซุป
ใช่ไหมใช่ไหม
น้ำลายไหล <laughs> อันนี้ค่ะ ไปแล้ว2ชาม
กล้องเข้ามาใกล้ๆค่ะกินยั่วๆเลยค่ะ
นี่มากินยั่วๆ
ค่ะยั่วๆเลยค่ะถ้าอยู่ใกล้นี่อยากให้ลูกค้าได้ชิมเลยค่ะ
ได้ยินเสียงอะไรเอือก
ท้องร้องใช่ไหม
อันนี้อะไรพี่แหววหมูตุ๋นหมูตุ๋นตุ๋นไว้ใช่ไหมหมูตุ๋น
ใช่
หมูตุ๋นตุ๋นไว้นะ
เจ๊ตาเขม็นแต่ข้างค่ะ แต่มาเขม็นไม่แรง ทางซ้ายทางซ้าย
แต่มันต้องอูมามิใช่ไหม
มา ใช่อูมามินิดนึงอูมามินิดนึง
อันนี้เลยค่ะ ที่จะเสิร์ฟ2ชามนะคะ เส้นเล็กนะคะจะ เอาเลยค่ะ แล้วก็จะมีผัก เสิร์ฟนะคะผักกรอบพี่คะเส้นตรงนี้มันอยู่ตรงเส้น
เส้นนี้เขาเรียกว่าติดกับหน้าโรงเรียนอ3นะคะตรงข้ามกับบ้านพักสัมปสามิตรหรือว่าที่ว่าเป็นจุดเด่นง่ายๆก็คือใต้สะพานเส้นบายพาสค่ะ
เส้น อ๋อนี่เลยค่ะ ใต้เส้นสะพานบายพาส อยู่ตรงเยื้องๆตรงข้ามกับเทศบาล3โรงเรียนเทศบาล3นะคะ ก็จะเจอร้านพี่แต๋ว ร้านโชติกาก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกอยู่ด้าน ถ้ามาจากทางวัดเพลงก็อยู่ด้านซ้ายมือ ถ้ามาจากตัวเมือง ก็อยู่ด้านขวามือนะคะ นี่ตามเบอร์โทร อันนี้เบอร์โทรนี้เลยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ตามเบอร์โทรนี้เลยนะ นึกว่าอองเซ็นเถอะควันเนี่ย
ที่ร้านนี้
อองเซ็นเหนือ
โอ้ร้านนี้ไม่ได้เลยนะเรื่องน้ำเนี่ยแอนตี้มากเลยถ้าน้ำไม่เดือดไม่ทำให้ลูกค้า
เห็นไหมเคล็ดลับ เราต้องปรุงให้กลมกลมกรอน
จริง ใช่ค่ะ ไม่เดือดเราไม่ทำ
<laughs> เอาบะหมี่แห้งเอาแต่หมูสด
ได้ค่ะ
เห็นฟันไหมคะฟันร้อนบุบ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 ขึ้นมาเลย ฟันพุ่ง
เราจะยำให้เสร็จเลย เพราะว่ารสชาติจะได้กลมกล่อม
จะคลุกเขย่า
อยากให้กลิ่นมันออกทะลุกล้องเนาะ มันชวน
แต่หนูได้กินนะ
มันยั่วยวนนะ
แต่หนูได้กินนะ
มันยั่วยวนไง หมูสดอย่างเดียวนะคะ
ค่ะหมูสดอย่างเดียวนะคะรอบนี้ ที่ร้านขายแต่หมูอย่างเดียวนะคะไม่มีเนื้อนะคะ
ไม่มีค่ะ เอาถั่วนางเอาถั่วให้เรากิน ใส่ถั่วไหมคะ
ใส่ค่ะ
ตักก่อน โอเค
โอเค
เรียบร้อยค่ะ
มาเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้นะคะบะหมี่แห้งหมูสดอย่างเดียวค่ะตัดเสิร์ฟค่ะ
น่าทานมาก แอบดูเคล็ดลับเราแน่เลย
มาแอบดู
ไม่เป็นไรหรอกได้ดู
อันนี้ได้แล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวสั่งบะหมี่แห้งกับบะหมี่น้ำตกนะคะทุกอย่างอันนี้ค่ะ ใส่พริกนะคะสีก็จะจัดๆหน่อยค่ะ นี่ดูหมู หมูชิ้นใหญ่นะ แล้วก็จะมีตับ มีทุกอย่างอะค่ะ มีเฉพาะหมูนะคะเนื้อไม่มีนะคะนี่ กินกันนะ ดูเส้นดูเส้น
เมื่อเช้านี้ที่ดังในบ้านที่ว่าราคาที่ว่าเป็นยกอะ ออกข่าว เรายังได้ไปเลย อ๋อ 500 ล้านไปมาแล้ว โอ้ไปมาตั้งนานแล้ว ไปทาง
ต้องลองมากันนะคะ
เจ้าแม่กวนอิมอ่ะ
ร้านป้าแต๋วค่ะร้านโชติกาค่ะ
แล้วซอยเล็กๆเข้าไปเป็นถนนอยู่ในกลางทุ่งเกือบติดเขาเลย ใช่ ด้านซ้ายมือทางเข้าเขาเรียกว่าอะไรวะ จะพาพี่สาวจะมาจากกรุงเทพ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีจ้ะ แล้วอย่าลืมนะคะ ติดตาม ถ่ายทอดรายการใหม่ต่อนะคะ
แตกไปแล้ว
แต่ว่ารอแป๊บนึงนะ ช่วงนี้ งานยุ่งหน่อยค่ะ <laughs> ชมร้านโชติกาไปก่อนนะคะ